ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เขมรแตกตื่นโดนถล่มค่ะ เฉพาะกิจรัวบอม ATMM หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สนั่นชายแดน ข่มผอ. CMAC กัมพูชาปากพล่อยไทยเป็นโจร จากกรณีสถานการณ์ของกองทัพภาคที่สองและฝั่งตะวันออกเฝ้าระวังปะทะรอบสอง ขณะเดียวกันชายแดนอีกฝั่งก็กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อกองทัพไทยใช้มาตรการตอบโต้อย่างทันควัน ซึ่งทางกัมพูชาอาจจะเห็นแล้วว่าอาจจะต้องโดนจัดหนักด้วยเช่นกันเมื่อถึงเวลาโดยล่าสุดวันนี้นะคะ หก ธันวาคม หกแปด ค่ะ พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกกล่าวถึงกรณีที่นายเฮงรัตนาผอ. CMAC กัมพูชาค่ะ เผยแพร่ข้อความตนและทีมงาน อยู่ระหว่างติดตั้งซากระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่นำมาจัดแสดงภายในอาคารรูปทรง พี เอ็ม เอ็น สอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความมุ่งมั่นและผลสำเร็จที่ได้รับการยอมรับของกัมพูชา ในการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวารวมถึงกล่าวหาว่าไทยเนี่ยพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจของนานาชาติจากการรุกรานและยึดครองดินแดนกัมพูชา ด้วยกล่าวว่าฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่จนทำให้ทหารไทยเสียชีวิต และใช้ถ้อยคำเปรียบไทยว่าเป็นโจรที่กลับฟ้องเจ้าของที่ดิน พร้อมอ้างว่าหากไทยไม่บุกเข้ามายึดครองพื้นที่ของกัมพูชาก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ใดๆกับกำลังพลของไทยนั้น นายเฮงรัตนายังคงใช้จินตนาการปั้นแต่งเรื่องราวเพื่อหลอกลวงสังคมโลก เบี่ยงเบนประเด็นที่แท้จริง และปกปิดข้อเท็จจริง เรื่องของการลักลอบติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ในเขตประเทศไทย โดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทหารไทยได้รับความสูญเสียในพื้นที่ชายแดนพลตรีวินไทยกล่าวว่าถ้อยคำที่นายเฮงรัตนาใช้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่สะท้อนความเป็นสุภาพบุรุษทางการทูตไม่ยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ว่ากลับกล่าวหาไทยว่าเป็นฝ่ายรุกราน ทั้งที่ข้อเท็จจริงกลับตรงกันข้ามอย่างชัดเจน พฤติกรรมดังกล่าวกำลังทำลายบรรยากาศแห่งความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีของทั้งสองประเทศค่ะด้านกองกำลังนเรศวรก็ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบฝั่งเมียนมาส่งโรงพยาบาล โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด กองกำลังนเรศวร พันเอกณรงค์ชัย เจริญชัย รองผบ.กองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยเฉพาะกิจราชมนูร่วมกับผู้นำหมู่บ้านและกู้ชีพกู้ภัย เข้าให้การช่วยเหลือราษฎรไทยจำนวนสองราย ซึ่งได้รับผลกระทบจากสะเก็ดกระสุนไม่ทราบขนาดได้ข้ามฝั่งมาตกบริเวณฝั่งประเทศไทยจากสถานการณ์การสู้รบของทหารเมียนมาและกองกำลังชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่อต้านพื้นที่ตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอายุ หกสิบแปด ปีจำนวนหนึ่งรายถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดปัจจุบันอาการปลอดภัย และอยู่ระหว่างการรักษา และอีกหนึ่งรายค่ะ เป็นชายอายุ หกสิบสอง ปี บาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณแขนซ้ายถลอก อาการปลอดภัย ด้วยหน่วยได้จัดกำลังเข้าช่วยเหลือในการนำส่งโรงพยาบาล และก็จะเข้าเยี่ยมติดตามอาการพร้อมกับให้การช่วยเหลือต่อไป นอกจากนี้ยังมีรายงานค่ะว่ากองกำลังนเรศวรได้ยิงเตือนทันที ตามกฎการใช้กำลังสถานการณ์ความไม่สงบชายแดน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มมนั่นเองค่ะที่ทำให้ทางทีมข่าว The Critics นะคะก็เข้าไปตรวจสอบเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ค่ะ แล้วก็พบข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าระบบเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรล้อยางแบบ เอ็ม สามหกหนึ่ง ATMM ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เนี่ยผลิตโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะคะหรือสอว สอพท กระทรวงกลาโหมค่ะข้ออัตราจรล้อยาง ATMM หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เป็นการพัฒนาอาวุธร่วมระหว่างไทยและอิสราเอล โครงการที่ สอง ต่อจากโครงการปรับปรุงพัฒนาปืนใหญ่แบบลากจูง ให้เป็นแบบอัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ที่ประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสองหนึ่ง กองพลทหารปืนใหญ่ กองทัพบกไทย สิบแปด ระบบ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด